เอาละครับ เสียงเข้าหรือเปล่าวะ <laughs> ชักไม่แน่ใจ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ วันนี้คุณอยู่ในเกม The Cat เอ้ย The Battle Cat นะครับ แมวที่ไม่ใช่แมวครับ แล้วก็ ในที่สุดกาชาก็เปลี่ยนหน้าสักทีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากาชา จะวนมาแบบนี้เรื่อยๆหรือเปล่า ซึ่งผมจะบอกว่าผมเพิ่งเปิดกาชาไปแล้วได้ตัวเทพๆมาเต็มเลย อันนี้จะต่างกับที่ผมเล่นในคอมนิดนึงนะครับ เพราะว่าในคอมผมเนี่ย ไม่ได้เติมเลยฮะ แต่ว่าในโทรศัพท์ผมเติมไปเรียบร้อยแล้ว เติมมาเยอะเหมือนกัน นะ ไปคลิปนี้เป็นคลิปเปิดกาชาเฉยๆครับ คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ ไม่ต้องเติมตามผมก็ได้ครับ เพราะว่าไม่ค่อยจำเป็น <laughs> คือที่ผมเติมเนี่ยผมอยากรู้ว่า เราจะได้แมวตัวเทพๆหลุดเรทยังไงบ้าง ดูครับดูเกลือหรือเปล่า เกลือหรือเปล่า โอ้โหได้แต่ตัวซ้ำๆ คือไอ้พวกนี้ผมได้ตั้งแต่กาชารอบที่แล้วนะฮะ โอเคได้เกินมาเยอะเลย เปิดอีกรอบฮะ เฮ้ยสีทองสีทอง ได้อะไรได้อะไร ไหนดูสิ ไม่ใช่ได้ไปแล้ว ได้ไปแล้ว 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 และโอ้โหได้ไปแล้ว โอ้ยได้ไปแล้วเยอะเลย เสียใจอ่ะเสียใจ ผมไม่รู้ว่าเสียงผมเข้าหรือเปล่านะ <laughs> ผมชักไม่มั่นใจแล้วดิ ผมไม่ได้อัดเอ้ยเมื่อกี้ได้ตัวสีทองมาอีกแล้วดีครับ ได้แคทเกิลด้วยมา กดชุดออก ไอ้พวกเหลือๆนี่ก็ย่อยเป็นอาหารสุขภัณฑ์ก็ได้ครับ เรียบร้อยครับ EP ผมตันแล้วฮะตอนนี้ก็ ไปอัปเกรดดีกว่าครับ ไม่ซื้อแล้วโว้ยเปลืองตังค์ เนี่ย Uber Super Rare ฮะ Uber Super Rare มันเป็นแมวตรงไหนวะเนี่ยเกมแมวที่มันไม่ใช่แมวนะเนี่ยบอกเลย สวย มีสัตว์ประหลาดด้วย อันนี้ CP9 อันนี้SCP ด้วยเหรอ มา เราไปลองตัวละครดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแมวที่ผมได้มานะครับ อันนี้ก็เป็น Special นะครับ ไหน อันนี้ Super Rare ครับได้ครบหมดแล้วด้านล่าง อันนี้ Uber Super Rare ครับ <laughs> มันต้องเป็น Ultra มันต้องเป็น Ultra ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ Uber นะ แต่ช่างเถอะ อันนี้เป็นเริ่มเป็นสัตว์ประหลาดแล้ว อันนี้เป็น Anubis นะครับ เนี่ย เลเวล 30 เนี่ย น่าจะเป็นLens EP Careful to มัน Evo ไง Cat Guide ผมอยากรู้ว่ามัน Evo เป็นร่างสุดท้ายยังไง ผมอยากรู้มาก ไอ้ร่างสุดท้ายน่ะ มันต้องมี อะไรสักอย่างแน่ๆเลยว่ะ ร่างสุดท้ายเหรอ เดี๋ยวเผลอไปโดน ไอ้นี่ครับ ตัวอัด นี่ อันนี้แหละ มีสองร่างเองเหรอ อันนี้ ดีครับ ดี มีสองร่างดีแล้ว อันนี้มีสามร่างนะฮะ นี่มัน SCP ชัดๆ SCP นะฮะ นะ เฮ้ย เดี๋ยวผมอยากลองตัวใหม่ๆเหมือนกันนะครับ เอาตัวระดับ200ออกไปครับ ตัวระดับ100นี่คือเรียกง่ายไปแล้วฮะ พวกนี้เอาออกไปครับ เอาตัวผู้ชายออกไปครับ เหลือแต่ตัวผู้หญิงไว้ครับ นางพยาบาลก็เทพนะครับ แต่ว่าเทพไม่พอ ไม่เท่ากับ วอลลอดแล้วครับ วอลก็อตนะฮะ วอลก็อต เป็นตัวที่โหดที่สุดแล้วฮะ ที่ผมเคยใช้มา คือตีป้อมครั้งเดียวป้อมแตกครับ แรงมาก คือเวอร์วังมากเลยครับ โอ้นี้ อยากลองอยู่นะ เอาตัวที่ราคาใกล้ๆกันออกแล้วกันฮะ ซุนหงอคงออก อันนี้ทุกคนยังไม่เคยเห็นเนาะ ใช่ไหม อันนี้เอาออกครับ อยากเห็นอนุบิสด้วยส่วนหนึ่ง อยากเห็นอนุบิสครับ ใครอยากเห็นตัวไหนก็ พิมพ์คอมเมนต์มาแล้วกันว่าอยากให้ผมเล่นตัวนี้นะ อันนี้ เฮ้ย แล้ว แม่หนูเนี่ย งั้นเอานี้ออกก่อนแล้วกัน เอานี้เข้าไปก่อน โอเค สวยครับ มาครับ สตาร์ทอีก ไม่ต้อง speed up ก็ได้เอานี้มาก่อน โมนาโค มาเวลเต็มตั้งแต่แรกๆครับเอาเต้าหู้ออกไปก่อนนะครับ จากนั้นก็เสียงเกมอาจจะไม่มีครับเดี๋ยวผมไปตัดต่อใส่เสียงเอาเอง เพราะเนื่องจากว่า ผมเล่นในโทรศัพท์ครับเสียงเกมอาจจะไม่เข้าแต่เข้าแต่เสียงผมนะครับ นานๆทีผมจะเล่นในโทรศัพท์นะ โอเคเราเอา หุ่นแท้ง <laughs> ตัวแท้งเราออกไปก่อนใช่ไหมก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเรียงจากหน้าที่2ไปหน้าแรกนะครับ หน้าแรกหลายๆคนน่าจะเคยเห็นไปบ้างแล้วนะ ขึ้นช้านิดนึงนะครับ ค่อนข้างช้าเพราะว่าเราไม่มีตัวตีเลย โอ้ 2006 ก่อนเนาะ มาแล้ว มา เนี่ยป้อมผมเต็มหมดแล้ว บึ้มหายหมด โอ้โหแรงมากครับแรงมากครับ <laughs> นี่เป็นการโกงหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห แรงใช้ได้ครับแรงใช้ได้ครับแรงใช้ได้ โอ้แป๊บเดียวครับ นี่ผมไม่ต้องเรียกอีกตัวหนึ่งมาก็ได้นะเนี่ย เฮ้ยตัวนี้เร็วมากครับ โอ้เท่ครับเท่ครับนี่ครับมีสัญลักษณ์แมวด้วย <laughs> โอ้โหโกงมาก โอ้โหมันโกงจริงๆ ใช้ได้ครับใช้ได้เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะ สตาร์ทครับ ไม่เอา max แล้วครับ อ้าวมันใส่ได้2อันเหรอ โอเคไปได้2อันใช่ไหม โอเคเติมพลังครับ เติมพลังให้เต็มสเปนครับ แมวจะครองโลกนี้ฮะแมวจะครองโลกนี้ ไปโอ้อันนี้เร็วครับถือว่าเร็วอยู่ เร่ง speed ได้ดีครับ เอาใส่แท้งขึ้นไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ ใส่แท้งขึ้นไปอีกครับ เราต้องการใส่แท้งขึ้นเยอะๆครับ มากำแพงมาเยอะๆครับกำแพงมาเยอะ กำแพงมาเยอะครับกำแพงมาเยอะ กำแพง อันนี้ครับผมเอาแถวหน้ามาก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้สวยครับสวยตัวเดียวก็ชิวๆแล้วครับมีแค่ตัวเดียวก็พอแล้วฮะตัวอื่นไม่ต้องครับตัวอื่นไม่ต้อง โมร็อกโกผมไม่ต้องยิงปืนไฟหรอกครับแค่นี้ก็ชิวๆแล้วทำลายได้แล้วเดี๋ยวผมลองเรียกอนุบิสมาดีกว่าครับผมอยากเห็นว่าอนุบิสเป็นยังไงนะเอ้ยไม่ดิตัวนี้ผมยังไม่เรียกเลย อนุบิสไว้ที่หลังได้ ไอตัวสีทองนี้เราเคยเรียกมาแล้วนะฮะ เฮ้ยใช้ดาบฟันเหรอ เอ้ยสวยว่ะ มีแมวเต็มตัวเลยฮะ อันนี้คือโดนแมวควบคุมเหรอ หรือว่าเป็นทาสแมว ไหนดูสิ เอ้ยแรงอยู่โอ้โหเลย 6,000 เลยอ่ะ โอ้อนุบิสเท่เหมือนกันฮะอนุบิสยังไม่ทำอะไรเดี๋ยวออกมาแล้วก็ต้อมแตกเลยเนี่ย ทำไมป้อมช่างอ่อนแอจังเลยวะ อีกสักรอบหนึ่งนะฮะว่า จะได้ ดูได้หมดว่าเรา จะเรียกตัวอะไรมาแล้วจะโหดบ้างนะฮะ หลายๆคนก็น่าอยากเห็นแหละนะใช่ไหม เฟรนช์นะฮะเฟรนช์ฟรายอร่อยไม่ใช่ฮะ โทษโทษ เอาใส่แท้งออกมาก่อนสัก3แล้วกันนะฮะ4เลยกันอ่ะป้องกันไว้ก่อน เพราะว่าอย่างน้อยเจ้าเต้าหู้แมวหรือแต้วเนี่ยเจ้าแต้วเนี่ย มันเป็นกำแพงอ่ะมันต้องเป็นแก้วสิใช่ไหมต้องเป็นแก้ว ทุกคนอยากเห็นอะไรอนุบิสออกโรงก่อนแล้วกัน ทุกคนอยากเห็น ศักยภาพของอนุบิส โอ้โห สมกับเป็นเทพแห่งความเป็นความตายของอียิปต์จริงๆนะครับ ใช้ได้ครับแค่ตัวเดียวก็พอแล้วมั้งเนี่ย เอ้ยสุดยอดสุดยอด อันนี้เป็นนินจาไซบอร์กนะ โอ้ย2ตัวครับ โอ้โห สวยครับสวย โอ้โหแป๊บเดียวป้อมแตกครับ ยอดครับแรงจริง ไม่ให้แรงได้ไงครับผมคุณดูอัปเกรดดิผมไปเวล10หมดแล้วอ่ะ ไม่แรงก็ ไม่แปลกใจฮะ ไม่แรงให้มันรู้ไปนะ มา50โอเค อันนี้ ไปอีกสักรอบหนึ่งนะฮะรอบสุดท้ายละของวันนี้ เจอน้ำมันนี่นะครับ ไปใส่แท้งออกลุย ใส่แท้งลุยอีก เป็นเบียร์นะครับ เยอรมนีครับเป็นประเทศที่ ร่ำรวยด้วยเบียร์นะครับ เรานี่เป็นแมวต่างดาวใช่ไหม ส่วนอีกฝ่ายเป็นแมวในโลกใช่ไหมเราสู้กับแมวในโลกเหรอ มีทั้งแมวมีทั้งงูมีหลากหลายสายพันธุ์เหลือเกิน มาครับผมเอาตัวด้านหน้าบ้างครับเผื่อหลายคนอยากเห็นตัวด้านหน้านะครับ เพราะตัวด้านหลังเราก็นำเสนอไปเกือบครบแล้วเนาะก็ครบแล้วแหละ อยากเห็นว่าผมเล่นตัวผมเอาตัวละครไหนมาใส่อีกก็บอกได้นะครับ อันนี้เป็นนางพยาบาลนะ นี่มันใช่แมวจริงป่าวะเนี่ย มันไม่ใช่แมวนะ สองตัวก็พอฮะตอนนี้เคยเห็นไปแล้วเนาะ ไม่จำเป็นนะฮะรอเรียกซุนหงอคงดีกว่า ไม่เชิงซุนหงอคงนะฮะ สวยครับแป๊บเดียวป้อมแตก ใช้ได้ครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันโอเคครับคลิปนี้ก็ปิดไปด้วยการเปิดกาชาสักรอบหนึ่งนะฮะ ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์กันบอกได้นะว่าชอบนะครับหรือว่าอยากให้ผมเพิ่มเติมอะไรก็บอกกันได้นะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า See you next day ครับบ๊ายบาย